สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะพี่ก้อยก็กลับจากการพักผ่อนแล้วนะคะแล้วก็ช่วงนี้ก็ใกล้เทศกาลกินเจแล้วพี่ก้อยก็มีเมนูสุขภาพแล้วก็เป็นเมนูเจนะคะที่จะมานำเสนอนี่เลยค่ะเมนูจากฟักทองบัตเตอร์นัทนะคะซึ่งพี่เคยอธิบายเรื่องประโยชน์ของสรรพคุณของฟักทองบัตเตอร์นัทตัวนี้มาแล้วนะคะแล้วก็นี่นะคะแต่วันนี้เราจะทำโดยใช้ลูกเล็กนะคะเพราะว่าเราจะทำเครื่องดื่มสุขภาพนะคะซึ่งแก้วเดียวนี่อิ่มนานนะคะและเดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะแล้วพี่ก้อยก็จะอธิบายสรรพคุณให้ฟังอีกทีนะคะโอเคไปทำกันเลยค่ะ นี่นะคะพี่ก้อยก็จะใช้ฟักทองลูกเล็กนะคะ ตัดหัว ตัด แล้วก็ ผ่ากลางอย่างนี้เลยค่ะ วันนี้เราทำเครื่องดื่มเราจะใช้ลูกเล็กนะคะ แล้วก็เอาไส้ตรงนี้นะคะใช้ช้อนขูดออกก่อนนะคะ เนี่ยค่ะโอ้เนื้อเหลืองนวล น่าทานมากๆเลยโอเคก็จะ เอาไส้มันออกก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราหั่นเป็นชิ้นปอกเปลือกด้วย เสียงที่ได้ยินนี่คือต้มน้ำนะคะพี่ต้มน้ำไว้เพราะว่าเดี๋ยว เราจะเอาฟักทองไปนึ่งทำให้สุกก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็ ปอกเปลือกนะคะอันนี้ เสร็จแล้วเราก็หั่นเป็นชิ้นๆเลยค่ะยังไงก็ได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปนึ่งแล้วก็จะเอาไปปั่นนะคะ อันนี้ฟักทอง200กรัมนะคะจริงๆแล้วอ่ะต่อ1แก้วเราจะใช้100กรัมนะคะแต่พี่ก้อยจะนึ่งทีเดียวนะคะ100กรัมก็45กิโลแคลอรี่นะคะไปนึ่งกันเลยค่ะ น้ำเราก็เดือดแล้วเราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวรอให้มันสุกแล้วก็มาปั่นกันนะคะ นี่นะคะก็ผ่านไป10นาทีนะคะฟักทองนี้สุกง่ายแล้วก็ ตักขึ้นมาเลยค่ะแล้วก็พักให้เย็นก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราเอาไปปั่นค่ะ เราจะใช้แค่100กรัมนะคะฟักทองนี้นะคะ พีนัทบัตเตอร์เนี่ยเบต้าแคโรทีนสูงมากเลยค่ะแล้วก็วิตามิน A สูงนะคะ นี่นะคะฟักทองของเรานะคะก็เย็นแล้วนะคะพี่ก็จะใส่นะคะ ใส่ไปเลย อันนี้คือ100กรัมนะคะเราจะใช้100กรัมอันนี้พี่ก้อยจะเก็บไว้อีกแก้วหนึ่งก็คือ สูตรนี้ก็คือ1แก้วต่อ100กรัมนะคะแล้วก็นมนะคะนมถั่วเหลือง1กล่องค่ะใส่ไปเลย ก็คือฟักทองเนี้ย100 กรัมก็45 แคลอรี่นะคะ แล้วก็นมนี่ค่ะ นมถั่วเหลือง 1 กล่องนะคะ อันนี้ก็ เท่าไหร่เอ่ย110 แคลอรี่ 110 บวก 45 เป็นเท่าไหร่แล้ว ใช้มะนาวนะคะบีบจริงๆแล้วว่าใช้เลมอนจะหอมกว่านะคะ ใช้มะนาวแล้วก็ใช้กลิ่นเลมอนนะคะ ก็จะใช้มะนาวนะคะมะนาวเขียวบ้านเราเนี่ยนะคะ ก็ใช้1ลูกนะคะบีบลงไปเลย ก็คือฟักทอง100 กรัมเนี่ยก็45 แคลอรี่ นมถั่วเหลือง1กล่องก็110 แคลอรี่นะคะ นมไซส์นี้นะคะก็110กับ45นะคะ แล้วก็มันหวาน อันนี้พี่เลือกแบบหวานน้อยนะคะ มันหวานอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลหรืออะไรนะคะ หรือใครจะใส่น้ำตาลหญ้าหวานก็ได้นะคะ พี่จะใส่ซินนามอนไปด้วยเพื่อความหอมนะคะ ใส่ไปนิดนึง แล้วเราก็ไปปั่นเลยค่ะ เราจะใส่น้ำแข็งด้วย จะใส่น้ำแข็งนะคะ ใส่ไปอีกนิดนึงนะคะ ค่ะ พี่ใส่น้ำแข็งเสร็จแล้วก็จะปั่นเลยนะคะ เลือกฟังก์ชันสมูทตี้ ถ้าใครนะคะอยากจะให้สีมันเหลืองกว่านี้นะคะ หรือว่าอยากกินฟักทองเยอะกว่านี้ก็ได้นะคะ ก็ใส่ไปอีกหน่อยนะคะ พี่ใส่ไปอีก50 กรัม ปั่นไปอีก นี่ค่ะเสร็จแล้ว จะให้ดู เห็นไหมเนี่ย ฟักทองของเรา นี่ค่ะเสร็จแล้ว อันนี้นะคะ พี่จะกินมื้อเย็นนะคะ ซึ่งจะอิ่มเลยนะคะ ไม่ต้องทานอะไรต่อแล้ว เพราะว่าฟักทองบัตเตอร์นัทเนี่ยมีไฟเบอร์สูงมากๆเลยค่ะ เหมาะกับการลดน้ำหนักนะคะ แล้วก็อีกนะคะ ประโยชน์ของมันก็คือช่วยต้านมะเร็งด้วยนะคะ ช่วยลดความเสี่ยงการเป็นมะเร็งนะคะ แล้วก็ลดเขาเรียกว่าอะไร ลดการขยายตัวของเซลล์มะเร็งด้วยนะคะ ซึ่งดีมากๆเลยนะคะ วิตามิน A ก็สูง เบต้าแคโรทีนก็สูง บำรุงสายตานะคะ นี่ค่ะเป็นเครื่องดื่มสุขภาพที่พี่ก้อยแนะนำมากๆเลยค่ะ <laughs> ซึ่ง ถ้าเกิดว่าทานแต่นมถั่วเหลืองเนี่ย เราก็จะไม่อยู่ท้องใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราใส่ฟักทองไปด้วยเนี่ย อิ่มนานแน่นอนค่ะ เพราะฟักทองบัตเตอร์นัทเนี่ยมีกากใยสูงนะคะ แล้วก็ 100 กรัมเนี่ย 45 กิโลแคลอรี่เองค่ะ แล้วก็พี่ก้อยแนะนำเลยช่วงกินเจดีมากๆเลย กินเจด้วยแล้วก็ลดน้ำหนักด้วยดีแบบนี้ควรหามาลองนะคะ มีขายตามซุปเปอร์มาร์เก็ตในห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะคะ โอเคแล้วมาพบใหม่สวัสดีค่ะ สนจังเลยเนี่ย สนจังเลยเนี่ย ปีนต้นไม้ของแม่ฮะ ขึ้นใจเจ้าแมวส้ม ขึ้นใจ ขึ้นใจขึ้นใจเป็นแมวอินดี้ขึ้นใจเป็นแมวโลกส่วนตัวสูง